เหี้ย
ครับขอโทษครับ
โหปิง36เลยเหรอ
มาพี่ ปิง36เหี้ยอะไรมึงกดเช็คใหม่
โอเคครับเป็นรถ
กูเพิ่งเปิดจอมาไอ้โง่
โอเคครับอ้วน มากูมาโอเค
จากมึงไม่ต้องพูดอยากจะหักมึงไม่ต้องพูดกินตับมึงไม่ต้องพูดปากมึงหนักก็ไม่ต้องพูดเมาแล้วหลับมึงไม่ต้องพูดคนละระดับมึงไม่ต้องพูดหุบปากไอ้สัตว์มึงไม่ต้องพูดนี่คือเฟี้ยวแบบไม่ต้องพูดไม่โชว์ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนจะเก่งเดียวได้ลำพังแต่มาเกาะใครดังอย่าให้ต้องพูดตบที่หัวหลังไม่ต้องลูบไม่เอาเทียนมึงไม่ต้องพูดเดียวที่บินที่มึงเข้าใจเดี๋ยวพวกกูลงไปมึงไม่ต้องพูดใช้ชีวิตไม่ต้องมีเคล็ด ในเพลงกูไม่ต้องมีเก็ต โตมากับรักแล้วก็เบสบอกกูเป็นเด็กสลัมแล้วเลยยับแล้วก็เช็คไม่อยากจะย้ำบอกแล้วว่าชื่ออยู่บนชั้นรักคนละรักอย่ามารักกูไม่มีแก๊กรักมาปีนี้ไม่ต้องซ้ำบอกแล้วฉันกองไว้ตรงนั้นเกิดมาอย่างเรียว
รู้มือพี่ไอ้กากไอ้เหี้ย บ็อกซิ่งพ่อมึงต่อยอย่างกะโหลกเลยควยรู้มือไอ้กาก ไปกระเตนมา
เอาเรากูขอแก้เพื่อนกูขอแก้กูขอแก้
กูไม่ให้แก้ไอ้สัตว์